่านวิโยคาวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อไปก็สดับปกินกะคำแนะนำคำว่าปกินกะหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆ,ๆน้อยนเพราะว่าหลักฐานใหญ่เราแนะนำกันมาแล้ว วันนี้ฟังเรื่องของท่านชาด,ดินทั้งสามเป็นว่าประวัติของท่านน่าคิดโดยองค์สมเด็จพระธรรมสามิสโองตรัสว่าดูมันว่าท่านจะไม่ทำอะไรมากนัก <c oughs> สังเกตจริยาของท่านให้ดี ว่าในสมสมัยสมเด็จพระจินศีพระองค์นั้นทรงตรัสขึ้นเมื่อท่านพี่เป็นพระพุทธเจ้าพี่รองลงมาเป็นอากาสาวกแล้วก็พี่รองลงมาเป็นมหาสาวกตัวท่านเองทั้งหมดในสมัยนั้นแทนที่จะได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ไม่ได้เป็นพ่อรหต์เพราะว่ามีเวลาปฏิบัติน้อยแต่ฟังให้ดีเนี่ยครับ <c oughs> ถึงแม้ว่าจะมีเวลาปฏิบัติน้อยท่านต้องช่วยพ่อรบทับจับศึกต้องช่วยพ่อปกครองประเทศเรื่องการครองประเทศนี่เป็นเรื่องหนักมาก เพราะอะไรเพราะต้องทํากรรมทังสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นอกุศลและก็กรรมที่เป็นกุศลกรรมที่เป็นกุศลบางอย่างก็จะต้องทํากรรมที่เป็นอกุศลร่วมตัวอย่างที่จะเห็นว่าเราต้องการให้มันดาปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในการปกครองมีความสุข ก็ต้องออกกฎหมายลงโทษลงทันกับคนที่ทำความชั่วแ้าเขาเหล่านั้นมีโทษถึงที่สุดจะต้องสั่งประหารชีวิตการทำอย่างนี้จะถือว่าเป็นบุญไม่ได้เพราะต้องถือว่าเป็นบาปเป็นกรรมที่เป็นอกุศลแต่ว่าเจตนาจริงๆ ของนักปกครองทั้งหมดไม่มีความไม่เคยมีเรื่องผิดฟ้องมองใจขัดเคืองกันมาเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าจิตดวงนั้นทำเพื่อมาหากุศลอย่างเดียวแต่บางทีท่านหลายจะถามว่าก็เมื่อทำเพื่อความสุขของคนส่วนรวมแล้วทำไมจึงจะเรียกว่าเป็นบาป เรื่องนี้ก็ต้องย้อนถอยหลังไปหาเรื่องของท่านอะไรล่ะผมก็นึกเตชะสุเนมะเตมีใบ้ท่านเตมีสมัยนั้นท่านเป็นเด็กนั่งอยู่บนตักของพระราชวิดาเมื่อหมายเขานำคนเข้ามาแล้วกราบทูลว่าคนนี้มีโทษหนัก ทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง <c oughs> พระราชวจีวนดาก็สั่งประหารชีวิตเมื่อพระเตมีนั่งอยู่บนตักพระราชวจีวนดาะระลึกชาติได้ว่าสมัยก่อนนี้เราก็เป็นพระราชาอย่างพ่อเคยสั่งประหารชีวิตคนมาแล้วเมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเกิดในนรกสิ้นกาลนาน ต่อไปเราไม่ต้องการจะเป็นพระราชาเพราะเกรงว่าจะต้องสั่งทหารชีวิตอีกนี่เป็นอันว่าถึงเมว่ากิจที่เราจะพึงทำที่เป็นกุศลหวังประโยชน์ของคนส่วนมากให้มีความสุขแต่ถ้าว่าเขาเหล่านั้นก็จำจะต้องมีความทุกข์เพราะกรรมที่เป็นอกุศล นี่เรามานั่งดูกันว่าท่านทั้งสามพร้อมปด้วบริวารหนึ่งพต้องทำกรรมทั้งสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำไมท่านทั้งหลายเหล่านั้นจึงไม่ลงนรกเมื่อตายจากภาพนั้นแล้วมีความสุขบนสวรรค์ถึงเก้าสบองกับ การเกิดบนสวรรค์92กลับนะเขาบรรดาพวกท่านนั้นหลายอยาวิตกกังวลไปเลยเพราเขาจะมีความลำบากยย่แค้นเนื้อแท้จริงๆเทวดามีความสุขต้องการทุกอย่างสำเร็จผลคำว่าทิพแปรวาเล่นเลนทิพนี่เขาเปลว่าเล่น,น,ลนจะต้องการอะไรมันต้องการได้แบบเล่นเลน คือไม่หนักอย่างเราทําเล่นเล่นกินเล่นเล่นนอนเล่นเล่นจะทําอะไรก็แบบเล่นเล่นไม่ต้องใช้สมองหนักไม่ต้องใช้แรงงานหนักมันจะมีผลหรือไม่มีผลก็ช่างมันมันจะได้มากได้น้อยก็ช่างมันจะิยาแห่งคำว่าเล่นเล่นหมถึงว่าการความเบาแห่งกิจการงานนี่สำหรับเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์ก็ถือว่ามีร่างกายเล่นเล่น ร่างกายเล่นเของเทวดาก็เพราะว่าเทวดาไม่รู้จักแก่เทวดาไม่รู้จักป่วยเทวดาไม่รู้จักทุกเวทนาใดๆทั้งหมดเพราะมันเป็นร่างกายเล่นๆไม่ใช่ร่างกายจริงๆไอ้ร่างกายจริงๆในความจริงเขาเล่นจริงๆของเขานะเขาเป็นท ja ิพย์มันก็เหมือนร่างกายเล่นเล่นมือนตั้นตุ๊กตาเล่นๆล่น ร่างกายเทวดาก็เหมือนกับร่างกายทุ๊กตาทุ๊กตาไม่เคยร้อนไม่เคยหนาวไม่เคยหิวไม่เคยกระหายไม่เคยผอมไม่เคยอ้วนไม่เคยแก่ไม่เคยเด็กกว่านั้นเพราะอะไรปั้นไว้เท่าไรก็มีสภาพเท่านั้นแต่ว่าตุ๊กตายังมีเก่ายังมีพังร่างกายของเทวดาไม่มีการสุดโึมไม่มีความลำบาก เมื่อเวลาที่เทวดาต้องการปรารถนาอะไรเทวดาก็ได้แบบเล่นๆพอนล่น,น,นขึ้นมามันก็ปรากฏไม่มีอะไรหนะักเป็นอันว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดหนึ่งพันกับสามท่านที่ไปเสวยที่ประสมบัติเป็นเทวดาถึงก้าิบสองกับยอย่าคิดว่าท่านลำบากมีความสุขที่สุด ท่นนี้เราก็มานั่งพิจรารณากันในเมื่อท่านจำจะต้องเป็นพระราชาเป็นอัครมหาเสนาบดีเป็นมหาหมาัดเพราะว่าจะต้องรับรองค์ใหญ่ต้องเป็นพระราชาองค์รองลงมาก็เป็นมหาอุปราชองค์รองลงมาก็เป็นอัครมหาเสนาบดี สามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่หนักที่สุดรับภารากิจทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลจะพึงมีในประเทศของตนฉะนั้นกรรมที่พระองค์ทำจริงเป็นทั้งกุศลและกุศลแล้วก็นั่งทบทวนกันดูว่าที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัส ว่าท่านตายจากชาตินั้นแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดามาได้ยังไงทําไมจึงไม่ลงนรกอย่างพระเตมีว่าตอนนี้ท่านอะไรอย่าลืมว่าท่านทั้งพันสามร้องค์นั้นท่านปรารถนาความเป็นพระอรหันต์เราเห็นพี่เป็นพระพุทธเจ้าคือเป็นอรหันต์องค์สำคัญ มีพี่ต่อมาพี่ต่อมาก็เป็นอารหันต์มีความสุขตอนก็คิดว่าชาตินี้เราไม่มีโอกาสยสละสมบัติมาบวชอย่างพระเจ้าพี่ทั้งสามเราจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อความเป็นอารหันต์ต่อไปภายหน้าจึงได้สละตนออกจากกามคุณโชคราวสามเดือนนะครับ ไม่ได้มีโอกาสบวทมากเลยได้มีโอกาสทำบุญกันสามเดือนทุกท่านรักษาศิลนสิบก็คือบทในนีนเองขณะที่บวทในเก็ตั้งใจปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าพี่ทรงสั่งสอนและในเวลาเดียวกัน <c oughs> ในเวลาเดียวกันท่านก็ถวายทานเดียวสมบัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมบริสุทธิ์สงฆ์แล้วก็ให้ทานแก่คนที่ปดเป็นบริวารของท่านและคนในวิหารทั้งหมดสิ้นเวลาสามเดือนเมื่อท่านมีเจตนาในการให้ทานมีเจตนารักษาสิลนในความบริสุทธ <c oughs> <c oughs> ิ์ ทีเวลาสามเดือนท่านก็พ้นต้องพ้นจากกิจนั้นมาบริหารประเทศแต่ว่าน้ำใจของท่านตีบรรดาท่านทางหลายน้ำใจของท่านท้งสามแล้วทั้งพันสามท่านนั่นแหละไม่ได้ปล่อยอารมณ์แห่งความดีให้ทิ้งไปเมื่อรัสษาสินสิทธิฐานะที่บวกอยู่กับองค์สมเด็จพระจอมไตรชันใดคือบทนี้ ึกออกมาแล้วจิตก็ยังผูกพันในพระธรรมวินยัยแล้วด้ยวยอำนาจผ้นทานที่ตนให้เป็นปัจจัยท่านทั้งหมดนี้มีจิตเป็นอนุสติอนุสต,ติคือการตามถึงอยู่เสมอนึกถึงศีลที่ตนรักษา นึกถึงทานการให้นึกถึงธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศัสันดาทรงสั่งสอนนึกถึงศีลทานเรียกว่าศีลานุสติกมรฐานนึกถึงทานเรียกว่าจาคานุสติกมรฐานนึกถึงธรรมคำสั่งสอนเรียกว่าธรรมานุสติกมรฐานนึกถึงองค์สมเด็จพระพิชิตมารเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์ท่านหลายเรียกว่าสังขานุสติกรรมฐานได้เจนานาเทตนาเขาทั้งสามท่านก็คิดว่าถ้าชาตินี้ไม่มีโอกาสต่อไปชาติหน้าจะเพิ่งมีเพียงใดขอความสำเร็จอรัตผลจงม,มีแก่เราอย่างนี้จัดว่าเป็นอดีฐานและบารมี <c oughs> เป็นการตั้งใจมัน่น และในที่สุดเมื่อพระตตกับนี้มาองค์สมเด็จพระพิทัมารลงทรมัติขึ้นในโลก <c oughs> ไม้กว่ามาท่านนั้งสามกับพระพุทธเจ้าอายุไล่เลี่ยกันเมื่อพระพุทธเจ้ามาเกิดท่านก็มาเกิดต่อมาภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้บวชท่านก็บวช บทจนทั้งเป็นคนาจารย์ใหญ่ในที่สุดทั้งสามท่านและพร้อมไม่ไดบริวารฟังอาทิตตปบริยายาสูตรจบเดียวก็สำเร็จอรหัตต a ที่พุทธธรรมนำเรื่องนี้มาแทนที่พุทธบอกว่านั่งหลับตาภาวนาว่าพุทธโทธโทธโมสังโฆ <c oughs> ผมไม่กล่าวอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นบนกินกะแนะนำกันเล็กๆน้อย เมื่อท่านนังหลายได้รับสันับแล้วก็มาทบทวนถึงกำลังใจของท่านทังหลายว่าท่านนังหลายที่ปฏิบัติตนอยู่ในเวลานี้เนะี่ยท่านมีจริยาอย่างใดคล้ายคลึงท่านชดินทั้งสามมรณเปล่าคือคล้ายคลึงในสมัยที่เป็นอดีตของท่าน ท่านเจดินาสามนั่นท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณตบิดามารดาและท่านผู้มีพระคุณแล้ขอท่านนั้งหลายก็มานั่งวัดอารมณ์ของท่าน <c oughs> ว่าท่านเองในเวลานี้ก็ดีหน้าดีที่ผ่านมาก็ดี ท่านเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณหรือ่าคนที่อกตัญญูไม่รู้คุณเขาบุคคลที่มีคุณนั่งนึกถึงกำลังใจของตนเองแต่เคยคิดประทุษร้ายนินทาว่าร้ายบุคคลผู้มีคุณที่วีดามันดารือครูบายจานท่านผู้ใหญ่ที่คุณเคารบมีบ้างไหม ถ้าหาว่าเคยอกตัญญูมาเวลานั้นเวลานี้กำลังใจของเราถอนได้แล้วหรือยังถอนจากความเป็นคนอกตัญญูมาเป็นคนกตัญญูรู้คุณบคุคคลผู้ส่งความดีที่มีคุณกับเรานั่งวัดกำลังใจ <c oughs> และคนที่มีความดีในด้านความกตัญญูรู้คุณนี้และสนองตอบท่านด้วยความดีเสมอกัน สมเด็จพระวิชิตธมานทรงตรัสว่าเป็นคนดีในกติของพระองค์ตามพัมบาลีว่านิมิตต่งสาธรุปานังกตัญญูกัเ,เวทิตาบุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณแล้วตอบสนองอุปการะความดีของท่านด้วยความดีตอบ เป็นกล่าวว่าคนประเภทนี้เราถือว่าเป็นคนดีนี่จุดหนึ่งที่ท่านยาดินยาสาทั้งสามจะมีโอกาสเป็นพระอระหันต์ในชาติต่อมาและเป็นเทวดานานมีความสุขรายการที่สองท่านทั้งสามนั้นตั้งใจถวายทานแดบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจา้าเป็นประมุก ถ้าเวลานี้เราจะคิดว่าเราไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเสี็จแล้วนี่เพราะว่าพระพุทธเจ้าทนิพานไปแล้วนั่นก็ไม่ทุกคําว่าพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นธรรมกายคําว่าธรรมกายหมายถึงว่ากายธรรมคือธรรมะได้แก่ความดีไม่ใช่รูปกาย <c oughs> ไม่ใช่ธรรมขันธ์เล้อขันธ์ห้านะ่ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พอออกจากคันมารดาก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยไม่ต้องแสวงหาโมกขธรรมแต่ได้ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นต้องแสวงหาโมกขธรรมก่อนทําจิตใจตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตเดประหารจริงเป็นพระพุทธเจ้าได้ ดนั้นเมื่อเวลาพระพุทธเจ้าจะนิพพานพระอานนท์มีความหนักใจว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงดับขังเข้าสู่ทะปบริณิพานเรายัางเป็นเสขาบุคคลก็ลยังต้องศึกษาต่อไปได้เพียงแค่ประโสดามันเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานเช็นแล้วจะมีใครที่ไหนจะสอนเราให้ได้อรหัตผล พระองค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบจึงจได้เรียกมาแล้วตดว่านันทะดูก่อนอนอน์เมื่อเรานิพานไปนแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้นี่แหละจะเป็นศาสนาสอนเธอเป็นอนุว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้จะเป็นครูศาสนาครูธรรมครูคือเป็นพระองค์เอง เนิ่มๆเมื่อรูปากายของพระอ,องค์หมดไปก็เหลือจะทำากายได้แก่ทำกรุกลูวกุ่มแห่งธรรมทมททกายคมากายพวกคือพวกพระธรรมพระพินัยเป็นว่าถ้าท่าน,น,นหลายคิดว่าเวลานี้ท่านไม่พบพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่จริงหากว่าท่านเป็นนักพุทธานุสติกรรมฐาน เคารพในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบิดาธรตมานคนที่มีพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยหมายความนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นึกถึงก็ต้องเคารพพระนายพระองค์เองการเคารพนี่เคารพในพระธรรมคําสั่งสอนคือปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงอนุมัติให้ปฏิบัติแนะนําให้ปฏิบัติละในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ละ อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านนัหลายได้พบพระพุทธเจ้าแล้วเป็นนั้นว่าถ้าว่าจะทําทานอย่างนั้นบ้างเวลานี้พระพุทธเจ้าไม่มีไม่จริงเป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้ายังมีมีตามพระพุทธติกาที่พระองค์งทรงตัดว่ถาถ้าทำมีินนี่แหละจะเป็นศาสนาสอนเธอพระพุทธเจ้าในบาลีเรียกว่าศรัทธาคือศาสนาแปลว่าครู นี่คำสอนทั้งหมดถ้าเรายังมีความาร็บก่อว่าเราเข้าถึงพระพุทธเจา้าเช่นเดียวกับท่านท่านชด,ดินทั้งสามเนื้อต่อมาท่านชาด,ดินทั้งสามได้เสียสละทรัพย์บริจาคทรัพย์ถวายทานแด่พระพุทธเจา้าและพระอริยสงฆ์ตลอดจนท่าบริวารของตนที่ยังอยู่ในบนในในขอบเขตในสีมา คือบริวารที่อยู่ในพระราชฐานของพระองค์โดยให้ในเสมียน์ขุนคลังเป็นคนจ่ายทรัพย์สำหรับพวกท่านหลายการให้ทานอย่างนี้มีแล้วหรือยังท่านเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์ท่านมีทรัพย์มาก เรามีทรัพย์น้อยท่านทําเต็มกําลังของท่านเราก็ทําเต็มกําลังของเราพระบุญน้อยรืะบุญมากกวนอยู่ที่กําลังใจต่างคนต่างทําเต็มกําลังกันอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราก็เป็นผู้มีให้ทานเหมือนกันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเวลานี้ทางวัดของเราตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นธุระกันดาร งานนี้เป็นงานสาธารณประโยชน์ให้ทานไม่จำกัดเขตให้ทานไม่หวังผลในการตอบแทนให้เพื่อตั้งใจให้เขามีความสุขจัดว่าเป็นปรมาถทานคำว่าปรมาถทานในประาทานที่มีกำลังสูงอย่างยิ่งคือให้โดยเฉพาะไม่หวังผลกลับมาอีกเราให้เขาแล้วเขา,ย,ายิ้มหรือเขาจะดีใจเขายะนด่าเราก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราให้ด้ยเจตนาบริสุทธิ์นี่เป็นยังไงคล้ายคลึงกับทานของท่านจะดินทรอย่างสามไหมและนอกจากนั้นเราก็ยังให้ทานเป็นส่วนสาธารประโยชน์ที่เรียกว่าเป็นธรรมทานใครจะมาวัดเราใครจะมาถึงเมื่อไรก็ตามเราก็ให้ความสันโดกด้วยประการทั้งปวงต่างคนต่างให้กัน ต่างคนต่างช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นธรรมทานก็เป็นทานที่เต็มกำลังของเราในงานส่วนใดเสียกิจของสงเป็นส่วนสาธารณประโยชน์พวกเราไม่เคยรังเกียจทำกันทุกอย่างสายตัวเป็นเกลียวเจนเหนื่อยยากไม่มีเคยปิดปากบน่น กำลังธรรมทานประเภทนี้จัดว่าเป็นมหากุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับวัดบารามเป็นวิหารทานเป็นอันว่าการถวายสังฆทานเราก็ถวายกันแล้วการให้ทานเป็นส่วนสาธารณประโยชน์เวลานี้เรากำลังทำกันทำกันอย่างไม่คิดผลตอบแทนไม่เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยมันจะเหม็นมันจะอะไรก็ตามไม่ประคมประเคม็มเนามันเหม็นจะตายไป เราทำในจิตตั้งใจบริสุทธิ์เพราะปราตนาจะบ,บคุคคลผู้รับเขามีความสุขอันนี้เราก็ทำกันแล้วหันมาในด้านเนคขมบร,รมีที่บรรดาท่านเชดินทั้งสามเข้าไปปฏิบัติในเขตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามเดือนตอนนี้ต้องคิดหน่อยนะ ว่าตัวท่านอยู่ในเขตเท่งเนคขมะบรมีนะใจอยู่หรือเปล่านี่จะหา,าผมด่าท่านไมใชดาอาธนาจโจทยัตนนังจุเตือนตนได้ตนเองหมุนมหากำลังใจของเราว่าเขตแท่งเนคขมะบรมีนี่ละความรักในระหว่างเพศละความโลภโมโตสันในการที่ได้ทรัพย์สินมาเพื่อความร่ำรวย ละความโกรธความเฉื่ยบาดละความหลงที่เรียกกันว่าพิขุเรื้กพิสุก็แปลว่าเป็นผู้เห็นภัยในสงสารร่างกายนี่จัดว่ามันเป็นภัยใหญ่เราไม่ต้องการในมันสิ้นเชื่อสิ้นชาติถ้าเราไม่ได้อราหาันในชาตินี้ก็ขอชาติหน้าโดยเฉพาะ เกิอดอีกทีให้ได้เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พรนิพพานจิตใจตั้งอย่างนี้นั้นเป็นอมนเปริฐานบารมีเข้ามาอีกเข้ามาแทรกกันกรรมอย่างนี้ที่ท่านยาดินเทั้งสามทำน่ะเราทำกันครบถ้วนแล้วหรือ,อยังนี่ผมขอทวนถ้าจิตใจของท่านหลายยังมีก็มีกำลังใจประจำอยู่เสมอว่าจิตพร้อมในการให้ทาน คิดไว้เสมอความจริงทานผู้ท่านทํากันทํางานวัดทํางานวางงานสาธารณประโยชน์ผู้ทำมุจิปาถานนับไม่ถ้วนท่านกําเิงจริงแล้วก็ทํากันอย่างไม่เห็นความเหนื่อยยากไม่ได้ไม่ต้องการสินจ้างรางวัลไม่ต้องการอะไรทั้งหมดรักษาทรัพย์สินเขาพุทธศาสนานี่กําลังใจถ้าทรงอยู่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงจิตคือทรงฌานเ้นเนก จารานุสติกรรมฐานากขานุสติกรรมฐานาาน,ฐาน,นี่ไม่นั่งไม่ใช่ไปนั่งภาวนาจาาคลังจาาคลังจาาคลังจางจาคลังอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องถ้าใจามันนึกอยู่เป็นปกติอย่างนี้เขาเรียกเป็นฌานในจ,จาคานุสติกรรมฐานแล้วก็ถ้าเรามีความเมตตาปรานีแกบุคคลทั้งหลายที่ขนเข้ามาในที่ของเราให้สถานที่พักจัดให้ความสะดวกติดจิตบริสุทธิ อย่างนี้เป็นเมตตาบาร,รมีเป็นเยอะถ้าพยายามระง,งับใจตัดจากอารมณ์ชัว่วคือกรรมคุณห้าตัดนิวรห้าประการมีกรรมฉันทะพยาบาทอุตจัทีนามิทาแล้วก็วิจิกิจชารวมความจิตตัดความโลภตัดความรัก ตัดความโกรธตัดความหลงด้วยความจริงใจตัดหมดแลือไม่หมดช่างตั้งใจตัดอย่างนี้ชื่อว่าจิตของท่านตั้งอยู่ในในครรมบรมีทรงศีลบริสุทธิ์เป็นศีลานุสติกมามฐานนึกถึงศีนี้เป็นโบติไม่บกพร่องชื่อว่าพืนผู้นในมีฌานในศีลานุสติกมามฐานรวมความกรรมฐานทุกอย่างที่พระว่าว่ามาเนี่ยเป็นอนุสติ คือเมื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานที่ตามนึกถึงไม่ใช่เป็นนั่งภาวนานั่งภาวนาเรียไม่เก่งจริงมันต้องอารมณ์ลอยๆแล้วก็ได้ดีจิตทรงตัวเมื่อท่านหลายทําได้หมดอย่างนี้ผมชื่อเห็นว่าตัวอย่างของเรามีอยู่แล้วคือท่านยะดีนท้งสามและบริบาลหนึ่งพันท่านทํามากันอย่างนั้นถ้าวัฒสนาบาร,รมีของเราไม่เคย ไม่มีโอกาสจะได้อราหันในชาตินี้เราก็ไปเที่ยวนในเมืองเทวดาให้มันสบายกี่แสงกับก็ช่างลงมาเมื่อไรไปอราหันมันนั้นอย่างชั่นดินดงสามอรบันดาท่านทังหลายการแนะนําวันนี้รู้สึกว่าแนะนําเบาๆแต่มันไม่เบานะผลแนะนํารู้สึกว่าเป็นเรื่องเบาๆ เรื่องน,นึกนึกคิดคิดจิตคำนึงถึงแต่ว่าผลไม่เบาได้เวลาหันได้อย่างท่านจะดีอ่งสามเราสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก็หมดเวลาเสียแล้วขอบรรดาพโยคาวาจรทั้งหลายใช้อารมณ์ใจตามความประสงค์ของท่านอยากจะทรงสมาธิให้สงัดก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นต้นทาง ใอย่ากใจะไขครววแนวโุสติต่างๆก็ให้เป็นไปตามความประสงค์ของท่านจึงกว่าเห็นว่าเวลานั้นสมควรสมควรมาไหไก็เลยกว่านั้นสวัสดี